สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการซื้อตั๋วหนังผ่านแอปพลิเคชัน Shopee นะครับ แล้วก็พวก popcorn พวกน้ำอะไรพวกเนี้ยผ่านทาง flash sale ซึ่งถ้าเรารอถึง flash sale เนี่ย พวกน้ำพวก popcorn ถังใหญ่อะไรพวกเนี้ยจะลดราคาเหลือเพียง 19 บาทเท่านั้นนะ จากปกติถังละ 99 มันแบบว่าคุ้มมากๆ ก็เลยจะมาแนะนำนะครับ วิธีการซื้อผ่าน Shopee แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปแลกตั๋วหนังแล้วครับ แล้วก็ใช้โค้ดซื้อน้ำซื้อ popcorn ผ่านทาง Major Cineplex นะ เดี๋ยวไปเริ่มกันเลย ด้วยวิธีการซื้อตั๋วหนังนะครับ เราก็เลือกแอป Shopee ลงมาข้างล่าง หมวดเติมเงินจ่ายบิลซื้อตั๋วหนังนะครับ เราก็เลือกค่าย Major หรือค่าย SF ก็ได้ที่เราจะไปทำการดูหนังนะครับ ตอนนี้ผมจะไปดูหนังที่ Major Cineplex นะ จากนั้นนะครับก็เลือกหนังที่เราจะทำการที่จะไปดูนะครับ แล้วก็กดที่ซื้อนะครับ เมื่อกดซื้อแล้วนะครับ จะเข้ามาเป็นหน้าของหนังนะ กดซื้อตั๋วหนังนะครับ จากนั้นนะครับก็เลือกโรงหนังที่เราจะทำการไปดูนะครับ ผมเลือก Major Cineplex นนทบุรีนะ เมื่อเลือกโรงหนังแล้วนะครับ ก็จะมีข้อมูลนะครับ รอบหนังแล้วก็ราคาบอกนะครับ กดที่ซื้ออีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับก็จะเป็นการเลือกที่นั่งนะครับ ก็จะเหมือนกับที่เราไปจองที่ Box Office หรือว่าตามตู้ขายตั๋วหนังทั่วไปนะเหมือนกันเลย เราก็เลือกที่นั่งให้เรียบร้อยนะครับ กดยืนยันที่นั่งนั้นก็จะมีสรุปนะครับ แล้วก็จะมีของทานเล่นนะ พวก popcorn พวกน้ำอัดลม มันจะมีราคา flash sale บอกเห็นไหมครับ จาก 95 เหลือ 39 บาท เดี๋ยวทั้งนี้เราสอนอีกทีท้ายคลิปนะครับ ตอนนี้เราซื้อตั๋วหนังก่อนนะครับ กดชำระเงิน เมื่อกดชำระเงินแล้วนะครับ ระบบก็จะมาให้เราชำระเงินผ่านทางช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Shopee Pay หรือบัตรเครดิต หรือจะเป็น S Pay Later นะครับ เราก็กดยืนยันชำระเงินนะ ซื้อตั๋วผ่านทาง Shopee จะดีอย่างนะครับ ก็จะมีพวกโค้ดส่วนลด มี coin นะครับ หรือว่าเราใช้ coin ในการลดค่าราคาตั๋วหนังได้นะ เยี่ยมมากๆเลยนะครับโอเคครับ
โอเค
เมื่อเราชำระเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ ตั๋วหนังของเรานะครับ จะไปอยู่ที่สินค้าดิจิทัลตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ สินค้าดิจิทัลนั้นนะครับ เราก็เข้าไปที่สำเร็จนะครับ แล้วก็เลือกบันเทิงนะ ก็จะมีตั๋วหนังเมเจอร์ตามที่เราซื้อไว้แล้วนะครับ เดี๋ยววิธีการเข้าโรงหนังเดี๋ยวจะมาบอกอีกทีท้ายคลิปนะครับผม ต่อไปเป็นการสอนวิธีการซื้อ flash sale พวกน้ำพวก popcorn นะครับ แล้วเราจะไปแลกตั๋วหนังแล้วก็ popcorn พร้อมๆกันเลยนะวิธีการเลือกซื้อ
วิธี
popcorn นะครับ แล้วก็น้ำอัดลม ราคา flash sale นะครับของโรงหนัง Major Cineplex นะ จาก 95 นะครับ จะเหลือเพียง 39 บาท โคตรคุ้มมากๆครับ ผมว่าซื้อ flash sale แล้วก็ก่อนไปดูหนังนะ แล้วก็มันจะคุ้มมากๆเลย เดี๋ยวมาสอนวิธีการซื้อแล้วก็แลกนะครับ แล้วก็เลือกนะครับ แล้วก็กดยืนยันการซื้อของทานเล่นแบบนี้นะ จากนั้นก็ชำระเงินอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะมีให้เลือกเหมือนกับซื้อตั๋วหนังเลย ก็มีโค้ดมี coin และลดได้นะครับ กดยืนยันการซื้อนะครับผม เมื่อซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อยู่ที่สินค้าดิจิทัลเหมือนเดิมนะครับแต่มันตอนนี้มันจะอยู่ที่ที่ต้องได้รับนะครับเลือกบันเทิง จากนั้นให้เรากดยืนยันการซื้ออีกครั้งนะครับ เพื่อจ่ายเงินให้เมเจอร์นะแบบนี้นะครับ เมื่อกดยืนยันแล้วนะครับ จะอยู่ที่สำเร็จแล้วก็บันเทิงนะ ตอนนี้เมื่อเราคลิกเข้าไปนะครับ ก็จะมีพวกบาร์โค้ด QR code นะครับ จากนั้นก็ไปที่ Major Cineplex เลยนะครับ
ซื้อสำเร็จนะครับ เราอย่ากดเลื่อนอะไรนะ เดี๋ยวเราให้พนักงานที่ขายตั๋วหนังขาย popcorn เลื่อนเอานะครับ เราอย่ากดนะครับ
จากนั้นนะครับเราก็เปิดแอปพลิเคชัน Shopee นะครับ ที่มี QR code แล้วก็ของ popcorn แล้วก็น้ำดื่มนะครับ ให้พนักงานจุดจำหน่ายได้เลย เดี๋ยวเขาจะทำการดำเนินการให้เองเลยนะครับ ก็แค่เปิดโค้ดให้เขาสแกน แค่นั้นแหละครับ คุ้มมากๆ 39 บาทเองนะครับ ในส่วนของตั๋วภาพยนตร์นะครับ ถ้าเราต้องการจะเก็บสะสมใบตั๋วแบบว่าคลาสสิกคลาสสิกเราก็ไปแลกที่ Box Office นะครับ แต่ถ้าไม่ต้องการแลกตั๋วนะครับ ก็สามารถเปิด QR code ของภาพยนตร์นั้นที่เราซื้อผ่านทาง Shopee ให้พนักงานสแกนหน้าทางเข้าได้เลยนะครับ เหมือนกันเลย
ส่วนของ popcorn นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น 85 ออนซ์นะในราคา 19 บาท โคตรคุ้มนะ ส่วนน้ำก็จะเป็น น่าจะแก้วใหญ่นะ 19 บาทเหมือนกันนะครับ